มาแล้วมาแล้วครับมาแล้วพี่น้อง ทีมงานบ้านสวน นะครับ มาซอยงานซอยการมือนี้ นี่ น้องเอ็มนะครับ สวัสดี เอฟ ซี หน่อย เอฟ ซี หน่อย นี่น้องเอ็มนะครับอ่ากำลังคีย์เพลงนะครับนี่ทีมงานบ้านสวนนะครับ วันนี้จัดจัดมาให้เป็นพิเศษ นะครับสั่งสั่งตรงเลยวันนี้ เออเลิกงานมาเลยมือนี้ นี่ครับ กำลังมวนครับพี่น้องเออ เออมีจอด้วยนะครับมีจอโปรเจคเตอร์นะครับ จอวันนี้เอาจอสามเมตรมาลงนะครับปกติจะใช้จอแปดเมตรนะครับ ระบบเสียงนะฮะเบิ้งเอาพี่น้องเบิ้งเอาอืม ก็โอเคอยู่นะครับพี่น้อง ใส่ได้อยู่ผมว่าใส่ได้อยู่เจ้าภาพบอกว่าใส่ได้โอเค นะครับจัดตาม งบของเจ้าภาพนะครับ ครับกำลัง มีงานแต่งนะครับมางานแต่งมาช่วยงานอาจารย์ เนียน ต่อเลยครับคิวเพลงนะครับต่อไปครับ คาราโอเกะ มีจอให้ด้วยนะครับพอจอโปรเจคเตอร์นะครับ เออ แกกำลังจะมานะครับวันนี้ก็อยู่ในเจ้าภาพอยู่นะครับยังไม่ค่ำนะครับ ยังไม่ค่ำในเพิ่งหกโมงกว่าๆนะครับ เอาฝากติดตามนะครับทีมงานบ้านสวน นะครับมีงานมีการก็ โอ้เสียงดีอาจารย์ <laughs> อยากได้เพลงใดฟังเพลงใดก็ขอมานะครับนี่ อาจารย์เอ็มมือกีตาร์นะครับนี่ สุดยอด
มือกีตาร์ตกงานมาคีเพลงว่ะ
มือกีตาร์เออมีงานมีการก็ติดต่อได้ครับทีมงานบ้านสวน ระบบเสียงก็พอฟังนะครับพอใช้ได้ครับไม่ถึงกับ เหมือน วงหมอลำจะไปเทียบกับวงคอนเสิร์ตใหญ่ๆนะครับอันนี้เป็นเสียงบ้านๆ เออ ก็ พอพอใช้ได้นะครับฟังได้ฟัง ฟังใช้ได้อยู่ครับ ก็โอเคอยู่ ก็ เอฟ ซี ก็ยอมรับ นะครับยอมรับอยู่ เงินที่ติดตาม ทีมงานบ้านสวนก็โอเคอยู่ครับมีงานมีการก็ติดต่อได้ครับ ทีมงานบ้านสวนศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สาม เก้า หนึ่ง หก นะศูนย์ เก้า ห้า นะครับ โอ้ยลืมเบอร์โทรเจ้าของเอาพี่น้องเอาเบอร์เดียวนั่นแหละ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สาม ห้า หนึ่ง แปด
เด็กเก่งว่ะ
เออ นี่ นะครับมีจอโปรเจคเตอร์นะครับคราวนี้เอาจอสามเมตรมาลงให้นะครับ ก็ คณะตามเบอร์โทรนะครับแต่ เอฟ ซี ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามทางช่อง YouTube นะครับทีมงานบ้านสวน นะครับ ก็ กดติดตามให้แน่นะครับก็พิมพ์เข้าไปเพื่อได้เบิ้งอยากชมนะครับ ติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อทีมงานบ้านสวน นะครับกดเข้าไปเลยครับ แล้วกดติดตามมันจะเด้งดึงขึ้นนะครับเด้งติ้งเด้งตึ้งอ่ะ แล้วจะลง อัปเดตให้เบิ้งเรื่อยๆนะครับลงให้เบิ้งเรื่อยๆนะครับพี่น้องก็ ซอยเชียร์ซอยสนับสนุนนะครับเป็นเสียงเสียงน้องไม้ นะครับอยู่ปราจีนบุรี นะครับ ปกติจะใช้แปดเมตรนะครับจอแปดเมตรนะครับเป็นซ้ำจอหนังไงเลยครับ อันนี้ใช้จอสามเมตรนะครับตามงบตามกำลังเจ้าภาพนะครับที่ เออ ติดต่อว่าจ้างมานะครับมาซอยงานซอยการกันนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกทุกกำลังใจนะครับ ที่ติดตามขอบคุณนะครับขอบคุณหลายๆครับคลิปนี้ไปสำนีครับคลิปหน้าพอกันไหม ครับสวัสดีครับเบอร์จาเนียมสวัสดีครับ